สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวตัวอ จะมาทำ ปลาร้าหลนครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับ อันนี้ปลาร้านะครับปลาร้าปลากระดี แต่ว่าเรา ข้ามขั้นตอนการต้มไปนะครับ ต้ม ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้นะครับ ดับคาวนะครับ หอมหัวแดงนะครับ หอมหัวแดง แล้วก็ ตะไคร้นะครับตะไคร้หั่นนะครับ ไข่ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ เน้นๆหลายๆสีนะครับ เราไม่มีพริก หนุ่มนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นลูกโดดนะครับ น้ำตาล แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็วันนี้เราใส่หมูสับด้วยนะครับ ใส่หมูสับ นี่คือวัตถุดิบของเรา ไปดูวิธีทำกันเลยครับ กับขั้นตอนแรก เคี่ยวกะทิเนาะ ครับ วันนี้เพื่อความสะดวกนะครับ เราใช้กะทิกล่องนะครับ แต่ถ้าให้ดีต้องใช้กะทิคั้นน้ำมันนะ รอเปิดไฟเรียง เดี๋ยว ในระหว่างที่รอนะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งกันนะ นี่ครับ ปลาร้านะครับปลาร้าปลากระดีครับต้องอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆครับเราต้มแล้ว ไข่นะครับ ใบมะกรูด อันนี้ตะไคร้อ่อนซอย หอมแดงเป็นหอมไทยนะครับ น้ำมะขามเปียก แล้วก็พริกขี้หนูเน้นหลายสีเพื่อสีสันนะครับ นี่อันนี้เราหั่นไว้แล้วนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ หมูสับเน้นติดมันนะครับโอเคกะทิเดือดแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะ นำหมูสับนะครับ ใช้หมูติดมัน นะครับ ไปรวนนะครับ ปลาร้าหลน ใส่ หมูสับใส่เยอะๆเลยนะ
ที่นี่ชอบกินหมู
<laughs> ก็
ที่อื่นเขาอาจจะใส่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกก็ได้เนาะใส่ปลาดุกเป็นชิ้นเลยใช่ไหม
หั่นเป็น
ใส่ปลานิลก็ได้แต่ว่าเราชอบกินหมูสับครับ ก็เหมือนต้มปลาร้าบ้านเราเนาะ ต้ม โอเคต่อไปครับ ยังไม่ใส่ปลาร้านะ
แต่ยัง
โอเค ตะไคร้ครับตะไคร้อ่อนหั่นนะครับ ยกขึ้นมาก่อน หอมแดงนะครับหอมแดงซอยครับหมูเยอะนะเครื่องแน่นๆเลย พริกก็ใส่ที่หลังใช่ไหม
อืม
โอเค ก็ขออภัยเสียงรถนะครับทำสดๆเลยไม่อยากตัดเสียงภาคครับ จนหมูสุกเนาะใส่แล้วยกขึ้นมาหน่อย มะขามเปียกนะครับเราใช้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะครับ ใส่ไปนิดนึงก่อนเนาะ อันนี้มันจะออกรสอะไร
เหมือน
เค็ม เหมือนเต้าเจี้ยวหล่นเลยไหม
ใช่
เปรี้ยวนำหวานตาม เค็มจากปลาร้า ครั้งที่แล้วทำเต้าเจี้ยวหล่นนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามที่เข้ามาชมนะครับความหวานจากน้ำตาลปิ๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวก็ได้เลยเนาะ ก็จะหอมไปอีกนะครับ แล้วก็พระเอกของเราเทใส่ ปลาร้าครับที่เราต้มโอ้เยอะไปไหม ปลาร้านะครับปลาร้าเวลาต้มก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลดความคาวนะครับ นี่แหละ คือ นี่เลยไม่คาวครับสูตรนี้ นี่เลยครับ หอมแล้วครับกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาแล้ว หอมกลิ่นปลาร้า มา โอเคต่อไปครับยังไม่เค็มอีกอะ ว่าจะแต่งทำนั้นให้ลูกสาว ก็จะผสมกันไปเลยนะ
ไม่เป็นไรมันคล้ายๆกัน
อ๋อ หอมครับใครว่าปลาร้าเหม็นครับสูตรนี้ <laughs> ปลาร้าหอม ครับ เคี่ยวจนสีมันเป็นสี น้ำตาลนะมันนะ มันก็จะสุกครับ บางที่ใส่เนื้อปลา เนื้อปลาดุกหรือปลานิลนะครับเพื่อความเข้มข้น แต่ของเราใส่หมูสับแล้วก็วันนี้เราจะใส่ไข่ด้วยใช่ไหม ใส่ไข่เพื่อที่จะให้ มันเข้มข้นขึ้นนะครับ เป็นไงรสชาติ เอาไข่ใส่กัน โชว์กล้องก่อน นี่ครับเราจะใส่ไข่เข้าไปด้วยนะครับ ฟองเดียวพอไหม
พอ
โอ้โหว่าจะทำกินน้อยๆนะครับนี่เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้าง เอารอให้สุกครับ สูตรนี้สูตรเปลืองข้าวทานกับผักสดนะครับ ผักทานกับปลาร้าก็น่าจะเป็นต้นหอมผักชีนี่เลยครับ ลูกโดดเข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันครับ มีหลากหลายสีสันครับ แล้วก็เดี๋ยวพริกนะครับพริกขี้หนูนะครับ ที่เราหั่นซอย ใส่พริกไอ้พริกหยวกได้ไหม
ได้
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดครับ เห็นบางที่ใส่กระชายนะ แต่ว่าถ้าเครื่องเทศเยอะไปก็จะแล้วแต่ชอบนะครับ บางท่านชอบกระชายก็ใส่กระชายเข้าไปด้วยนะครับ อุ้ย เป็นไง เพิ่มใส่ให้หมดเลยเอ้ยเพื่อความมันครับ นี่เลย รอกะทิสุก ทุกอย่างสุก ก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ทานกับผักสด วันนี้เรามีผักชีลาวผักมีต้นหอมมีผักหลายชนิดครับ ทานกับผักอะไรก็อร่อยครับมะเขือ บางที่ก็มีหัวปลีเนาะทานกับหัวปลีแต่เราหาไม่ได้รอสุกนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราไปจัดจานกันครับ
ดีแล้วค่ะปิดแก๊สเลย